สวัสดีครับผมวันนี้ต้อนรับขอต้อนรับนะครับผมมาที่ Channel ของผมนะครับ Sharing นะครับ Strategem วันนี้ก็จะมารีวิวเกมใหม่นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่เพิ่งออกใหม่มายังเป็น Early Access อยู่เลยนะครับผมชื่อ Nebulous Fleet Command นะครับผมสังเกตนะครับเวอร์ชันยังเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์จุดหก นะครับซึ่ง เป็น Early Access เกมที่น่าตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็เป็นกำลังที่เป็นฮือฮาสำหรับคนที่เป็นแนวเล่นแนวเกมอวกาศนะครับผม เกมนี้เป็นเกมยังไงนะครับผมก็จะเป็นเกม จำลอง tactical การสู้รบแบบ tactical ระดับ tactical นะครับผมของในอวกาศนะครับโดยที่เราจะคุม fleet นะครับผมหรือกองยานกองยานรบหนึ่งกองยานเข้าไปในตำแหน่งตำแหน่งอย่างเช่นตาม อุกกาบาตอะไรอย่างนี้นะครับผมเราสู้รบในในในสนามรบที่เป็นสามมิติ สาม ดี เลยนะครับผมอ่ะไม่รอช้านะครับอยากให้เพื่อนๆมาเห็นกันว่าเป็นยังไงซึ่งผมเล่นพวก tutorial หมดแล้วดังนั้นน่าจะน่าจะพอมีฝีมือระดับหนึ่งพอเล่นผ่านผ่านได้ระดับหนึ่งนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะเล่นด้วยเล่นในสนามตัว The Cliff นะครับผมอันนี้ส่วน fleet เนี่ยครับ fleet วันนี้ผมก็จะมีเอาแค่ fleet เป็นตัว fleet starter เฉยๆนะครับผมเราจริงๆเรามี fleet อื่นๆอีกเยอะแยะเลยแต่ตอนนี้ผมขอเอาแค่ starter fleet มาเพื่อมาให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนว่าเป็นยังไงเราตั้งเวลา time limit อยู่ที่สิบห้านาทีนะพอนะครับไม่ไม่ต้องเยอะนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่งั้นจะหากันยาวนานมากนะครับผมแล้วก็ เมื่อพร้อมแล้วก็เราก็เริ่มกันเลยนะครับผม อ่า นะครับ นะครับกองยานของเราเนี่ยครับเวลาเราเรากองยานเนี่ยก็จะเราสามารถจัดกองยานของเราเอาเอาเองได้แต่ละยานเนี่ยก็สามารถใส่อาวุธ ชิ้นส่วนอะไรพวกนี้แล้วก็พวก อุปกรณ์อะไรแล้วแต่ที่เราจะจะใส่ได้เลยนะครับอย่างเช่นจะเป็นปืนกลเป็น พี ดี ซี นะครับเป็น Point Defense เป็นปืนใหญ่นะครับ Cannon เฉยๆเป็นตัวรางรางยิงจรวดอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือจะเป็น beam อาวุธ beam railgun แผงเรดาร์อะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับผม ในเกมนี้ นะครับผมเอาล่ะทีนี้เราจะเข้ามาเนี่ยผมว่าจะให้ กองยานตรงนี้ครับเราจะมีกองยาน อยู่ทั้งหมดสี่ลำนะครับผมซึ่งมันมีฟอร์มมีกองยานหนึ่งที่เป็น formation อยู่แล้วคืออันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็อีกสองลำตรงนี้ผมว่าจะเอาเขามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า นะครับผมให้เขามาหลบแถวๆ อุกกาบาตก้อนเนี่ยครับผมตรงนี้นะครับผม แล้วอีกลำหนึ่งเนี่ยก็อย่างนี้ นะครับ อ่ะ ทีนี้ครับแล้วก็ deploy ซึ่งเนี่ยสนามรบของเราจะเป็นแบบเหมือนอ่าจุดที่เป็นพวกลูกอุกกาบาตนะครับผมอ่าหรือหมู่หมู่ดาวอุกกาบาตอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะเป็นสถานีอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็เข้าไป เมื่อพร้อมแล้วก็ deploy กันเลย อันนึงที่ผมชอบมากๆอันนี้ผมชอบมากๆก็คือเนี่ยครับยานเราเมื่อไปถึงไปเวลาไปถึงที่หมายเนี่ยเราหันหัว กลับด้านนะครับผมไม่ได้หันหัวไปหาที่หมายนะครับผมเพราะอะไรนี่คือการ flip the burn ครับตามหลักกลศาสตร์อวกาศจริงๆนะครับผมเวลาเราไปถึงที่หมายอะไรกันก็ตามเนี่ย วิธีที่เราจะถึงอ่าก่อนจะถึงเป้าหมายเนี่ยคือเราต้อง flip the burn เพราะในอวกาศเราไม่มีโมเมนตัมเราไม่มีอ่าเราไม่มีการเสียโมเมนตัมอะไรเลยนะครับผมทีนี้มันก็เลยทำให้ยานของเราเนี่ยต้อง อ่าหันหัวอีกด้านหนึ่งนะครับผมที่เพื่อทำการลดระดับ อ่า ลดลดความเร็วลงนะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วนะครับผมก็จะเอายานของเราเนี่ยครับผมมาตรงนี้นะครับผม Blue Book อันหนึงแล้วก็ อ่า นะครับยานชื่อ Blue Book นะครับผมแล้วก็อีกลำหนึ่งชื่อ Scope Coral นะครับผมผมให้เขามาหลบตรงนี้ดีกว่า นะครับผมมาหลบอยู่แถวๆนี้ นะครับผม หลบหลังอุกกาบาตชัวร์สุดนะครับผม แล้วก็จะให้กองยานสองกองยานเนี่ยครับผม โอ้ชิดกันไปนิดนึง หลบกันก่อนไหม
Awaiting your orders, Commander.
เอ่อชนกันอยู่ครับ <laughs> โอ้โอ้โอ้ชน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 
Hear you, Command. Waiting orders.
อ่าครับผมอ่า นะครับผมแล้วก็นี่นี่คือเป็นเป็น tactical view แล้วก็จะมี battlefield view ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมีนี่ก็จะให้เห็นชัดๆสังเกตครับว่าอ่าเราก็มีอุปกรณ์ครับอย่างเช่นการปรับระดับได้อย่างเช่นการเร่งความเร็วอ่าการ maneuver ต่างๆนะครับผม formation แล้วเมื่อกี้มีอ่ามี signature ของเรดาร์นะครับก็คือการที่ใช้เรดาร์ ในเกมนี้ครับเราไม่มีการมองเห็นที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเรามีการแต่ใช้เรดาร์ในการตรวจจับและที่ว่ามันมีโอกาสที่โดนแจมได้โดน jammer ได้ก็ทำให้เราสัญญาณการค้นหาของเราเนี่ย ประสิทธิภาพน้อยลงอะไรยังไงก็ตามนะครับผมนี้ผมจะทำการให้เขาอยู่บนขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะครับขยับเขาขึ้นมาให้อยู่เหนือนี่นิดนึงพ้นพ้นพ้น ขอบอุกกาบาตนี้ก่อนเพื่อจะทำการสแกนหาว่ามีข้าศึกอยู่หลังอุกกาบาตนี้ไหมนะครับผมในขณะที่อันนี้นะครับ Blue Book เนี่ยครับผม ยาน Blue Book เนี่ยครับผมเราก็จะ ผมจะทำให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่ออ้อมการโจมตีเข้ามาข้างหลังได้ซึ่งผมจะทำ target reference point นิดนึงนะครับผม ให้มา อยู่ แถวนี้นะครับผม target reference point เนี่ยก็จะเป็นจุดอ้างอิงนะครับผมผมเผื่อที่จะใช้ในการที่อย่างเช่นผมต้องการให้เฮ้ยเดี๋ยวจะยิงจรวดอ้อมมาอย่างนี้นะครับอ้อมมาแล้วมาหาเป้าหมายเนี่ยก็จะใช้วิธียิงจรวดแล้วอ้อมมาข้างหลังอะไรยังไงนะครับ โอเค เรามีพบว่ามีมีสัญญาณนะเซนเซอร์บอกว่าอยู่ตรงนี้นะครับผมสองจุด โอเค Blue Book อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยผมว่า ผมว่า Blue Book
Enemy E-war detected.
โอ้ อีวอ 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 ใช้มี jammer นะครับผมเราพบว่ามีการใช้ jammer เราจะหลบลง ข้างหลังแหละนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับผมยานเราโดน track นะครับโดน track มีสัญญาณบอกว่าเรายานเราโดน track ได้แล้ว นะครับผม แล้วก็ยานเพื่อนเราอู้ยานเพื่อนเรา โดนจรวดยิงใส่นะครับผมจำนวนเยอะเลย
Heads up. Enemy missile.
ไม่มี พี ดี ซี ป้องป้องกันตัวเองเลยครับผมตอนอันนี้ก็โดนเต็มๆแล้วครับผม
What are our orders, Commander?
โอเคเรายังไม่มี วี่แววอะไร เยอะ
At the ready, Commander. We've spotted an enemy missile. Yes, Commander. Yes, Commander. At the ready, Commander. Awaiting your orders, Commander.
ทำการ burn to sweep นะครับทำการสแกนหาตามด้วยด้วยเรดาร์ครับใช้พลังงานเรดาร์สูงเพื่อจะหาสแกนหาว่ามี มีมีใครอยู่ตรงไหนโอเคเพื่อเราทำการแจมตัวนี้นะครับ Trick of Selena น่าจะเป็นการป้องกันเรื่องการ ยิงจรวดแจมอ่าแจมสัญญาณนะครับผมโอเค อันนี้
Enemy electronic countermeasures detected.
โอเค ผมว่าโดนแจมอีกแล้วผมมาถอยหน่อยนึงหน่อยนึงละ
We are en route, Commander. How can we help today, Commander?
ทำ reference ทำ reference point ใหม่นะครับผม ประมาณแถวๆนี้ ผมจะทำ reference point ใหม่นิดนึง
We hear you, Command. At the ready, Commander. At the ready, Commander.
ผมว่าจะออกมาแล้วก็ทำการใช้ อุ้ยบุ ยานบูเพื่อนเราโดนยิง ตายเลย โอเค เดี๋ยว อีวอ แจมแจมพื้นที่นี้ เราเห็น
Buzzers activated.
บูบู ทำการยิงอ่า Thunderhead
It's for me. Sending it.
สี่ลูก
How can we help today, Commander?
บูบุ๊กบูบุ๊กช่วยได้ไหมบูบุ๊ก บูบุ๊กช่วยได้เรา reference โอเค ใช้ Thunderhead นะครับผม บอกว่าผ่านตำแหน่งนี้ ยิงซาโวไปสี่ลูกนะครับผม
At the ready, Commander.
โอเค สวยงามสวยงาม
What are our orders, Commander? We are locked on to target. Standing by.
มีตรงนี้โผล่มา ทำการยิง
What are our orders, Commander?
บินเหนือขึ้น
En route, Commander.
แล้วยิง
Target confirmed.
เรามีเป้าหมายใหม่นะครับตรงนี้ครับ Skull of Coral โผล่มาตรงนี้ บู บุ๊ก
Got you five by five.
บูบุ๊กจ๋าบูบุ๊ก บูบุ๊ก ทำ reference point ใหม่ reference point แล้วก็ ยิง อ่า Thunder Thunderhead จากจุดนี้ ขอสักสี่ลูกซาโวสี่ลูก
Spiker.
นะครับผม
What are our orders, Commander?
Looks like we're being jammed. What are our orders, Commander?
เราโดนแจมอีกรอบนะครับผม ไม่สวยเลย ผมว่าจะถอยหน่อย
Enemy has jammers. We are en route, Commander. We hear you, Command.
จรวดซาโวเราตรงนี้นะครับผม อันนี้ตายยัง อันนี้ยัง Trick of Selena สองลำ สองลำตรงนี้ อันนี้น่า น่ากังวล แล้วก็จรวด
Our signal's being jammed.
โอเค เราโดนจรวด พี ดี ซี ยิงสวนกลับนะครับผม ยิงสกัด โดนยิงสกัด แล้วก็มี โอ้ มีชาร์ป เขามีใส่ ใส่ ใส่ชาร์จมาด้วย แต่นี้ก็ไม่ได้ขนามือเรา เรายิง ยิงปืนใหญ่ของเราไปได้
Command.
นะครับผม ตรงนี้มีสองลำ
Yes, Commander.
อีกลำหนึ่งล็อกเลย ล็อกเป้าหมาย fleet นี้ถอย อ่า fleet นี้ถอยมานิดนึง
We're underway. How can we help today, Commander?
อันนี้ เล้งห้าร้อย เอ่อ Thunderhead Thunderhead ติด Thunderhead ติดอยู่ไม่ได้ ผมว่าจะใช้ ใช้เป็น เอ่อ Thunderhead Thunderhead จากจุดนี้ยิงซาโวสักสี่ลูก
Missile out.
นะครับผม อ้อมยิงหนึ่ง
Go ahead, Command. How can we help today, Commander?
บูบุ๊กเหมือนกัน บูบุ๊ก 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 ต้องอ้อมนิดนึง ใช้ Thunderhead ผมทำเป็น Waypoint แล้วกัน
Sending it.
สองซาโว
Awaiting your orders, Commander.
แล้วก็จรวดที่เราอ้อมมา สวยงาม โดนไป โอ้ มี มีอีกสองสามลำ ข้างหลังอีก โดนเต็มเต็ม ยอดเยี่ยม เก่งมาก
You heard the order.
Burn sweep
Let's go. We're ready whenever you are.
Burn sweep หา หาเป้าหมาย ดูว่ามี มีเป้าหมายอะไรอีกไหม บูบุ๊กตรงนี้ บูนี่นิ่งเลย โอเค แล้วปล่อย ปล่อยนิ่งไปละ มีสองลำตรงนี้ อาจจะต้องคอยจับตาดูนิดนึง
We hear you, Command. Turning up the engines now.
มีบูบุ๊กตรงนี้เนาะ
Yes, Commander.
Target lock achieved. Preparing lock.
เปลี่ยนกระสุนเป็น อ่า high explosive นะครับผม หลังจากที่เรายิง โอ้ ไม่ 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 ไม่ต้องยิงละ cease fire cease fire
Go ahead, Command.
cease fire ยิง หยุดยิง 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 เพราะว่าเขาสละเรือแล้วครับผม อันนี้เราก็จะทำการ signal kill ว่า ว่า ว่าไป kill ไปแล้ว เรียบร้อย จะได้ไม่ต้อง โอ้โห อุ้ย อุ้ย ระเบิด มีเหตุการณ์ระเบิดนะครับผม โอ้ แล้วเพื่อนเราเดินติดอยู่ตรงนี้พอดีด้วย เสียหายหนักไหม เสียหายน่าจะหนักเลยล่ะ
Brace for enemy fire.
น่าจะเสียหายหนักเลยล่ะเมื่อกี้
Quiet. Command's on the line.
โอเค track เจอสองลำ Trick of Selena ยิง
Locked on to target. Enemy is being locked.
ทำการยิง ทำการยิง บูบุกเรา บูบุกเรา ทำ target reference point ยิงอ้อมจากด้านหลังนะ ใช้ Thunderhead จากตำแหน่งนี้ยิงไปประมาณสี่ลูกพอ
Got you five by five.
Scoff Coral อ่าเราทำ target reference point ตรงตำแหน่งนี้อ่าฮะ แล้วก็จะทำการยิง Thunderhead สามลูก จากจุดตรงนี้
Missile out. We're running out of missiles, Commander. Yes, Commander.
อ่า นี่ Thunderhead จรวด Thunderhead ก็อ้อมมา เฮ้ย กดผิด โอเค อ้อมมาโดนเลยซะ โดนซะ โดนซะ โดนยิงด้านหลัง มิสบางส่วน โอ้เยี่ยม โดนเต็มๆ อีกซาโวหนึ่ง รอดูได้เลย พุ่งเข้าไป โดน อ๋อ มิสไปบางส่วน miss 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 โอเค เบิร์น
You heard the orders. Let's go.
หลบมาทางนี้หน่อยจ้า
Waiting for your orders, Commander.
Trick of Coral เอ่อ ใช้
Buzzers on.
ใช้ jammer สกัดหน่อยดีกว่า เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามี มี มีโผล่มาตรงไหนบ้างตอนนี้ อ๋อโอเค
Yes, Commander.
ใช้ยิงเฮอริเคน แปดซอโว ทำการล็อก
Yes, Commander.
ล็อกเป้า
We're ready whenever you are.
ยิง ยิง ยิงได้ยิง
Take him.
เอ่อ อยู่หลังเหรอ โอเค ไม่ได้ แต่เรายิงจรวดได้ ยิงอ้อมได้ อ่า เรายิงตรงๆได้แล้ว อันนี้ นะครับ ในเกมนี้ครับ มันก็มีจรวดหลายแบบนะครับ เมื่อกี้ผม อ่า มี อ่า Thunder Thunderhead เนี่ยเป็นจรวดแบบ Active Radar นะครับผม กับ Hurricane เนี่ยจะเป็นแบบ Command Guide Command Guide คือต้องมียานที่คอยสั่งการว่ายิงไปที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม ถ้ายานสั่งการยังอยู่ก็สามารถเล็งเป้าไปได้เรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าเป็น Thunderhead เนี่ยก็จะเป็น Active Radar เป็นรูปแบบของ Active Radar เนี่ยก็จะมีความ อ่า มันก็ต้องใช้อันนี้มากขึ้นนะครับผมในการที่อะไรอะ ต้องใช้ อ่า ก็ต้องเป็นแบบรูปแบบของการที่ อ่า เรดาร์จับหาเรดาร์ Active นะครับผม อันนี้ Hurricane อีกชุดหนึ่ง เนี่ยฮะ สังเกตว่า Hurricane เนี่ยมันยังทำงานอยู่ครั้งที่ยิงเมื่อกี้ยิงพลาดไปแล้ว มันก็ยัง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 ต่อไปได้ตราบเท่าตราบเท่าที่ ยานที่สั่งยิงเนี่ยครับผมเขาเขายังอยู่เนี่ยครับก็สามารถมันไกด์ได้ได้ว่าให้ยิงตำแหน่งไหนยังไง จนกว่าจะชน <laughs> นะครับ เมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ Hurricane อันนี้ก็ผมก็จะยิงอันนี้ใส่อันนี้นะครับผม ตัวเต็มๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าโดน missile ประมาณสัก สองสาม ลูกเนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วการันตีได้ระดับหนึ่งแล้วว่าเขาเขาเลี่ยงแน่ๆ แต่ว่าเพื่อความชัวร์ เรายิงอีกสัก หนึ่งลูก อันนี้ แล้วก็เอ้ยแล้วก็ใส่ อี วอล ไปด้วยใส่ Radar Jam โอเคสองลำนี้ นิ่งแล้วผมว่าน่าจะ จบแล้ว สองลำนี้เขาน่าจะเขาน่าจะตายละโอเค โอเคเรียบร้อยครับผม ศึกรอบนี้ก็จบอย่างรวดเร็วนะครับผมผมว่าสองลำนี้ตายแล้วเรียบร้อยเราไม่ทำไม่จำเป็นต้องอะไรละ นี่มีสละเรือแล้วเรียบร้อยนะครับสั่งคิวได้แล้วอันนี้คิว นะครับผมลำนี้สละเรือแล้ว โอเคก็เนี่ยครับผมเป็นเกมที่ผมค่อนข้างชอบในเรื่องของการที่มันมีระบบสามมิตินะครับผมการเคลื่อนไหวแบบสามมิตินะครับแล้วก็อาวุธมีหลากหลายจรวดสามารถยิงอ้อมได้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบ เจ๋งมากๆเลยนะครับผมเอาละมาดูการผลผลลัพธ์ของการสู้รบของเราเนี่ยครับฝั่งเรานะครับเรามีเสียยานไปลำหนึ่งนะครับ eliminate ตอนตอนอ่านาทีที่สี่ สี่สิบ ยี่สิบสามนะครับในขณะที่โอฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหก็มีเสียไป หกทั้งหมดหกลำนะครับผมก็จะมีเหลือก็คือหนึ่งลำตรงนี้กับอีกหนึ่งลำตรงนี้บูบุ๊กอันนี้นะครับผมฝั่งของเราเนี่ยของผมก็ไม่มีเสียอะไรเลยนะครับผม ก็นี่คือผลลัพธ์ของการสู้รบครั้งนี้นะครับผม ครับเป็นไงบ้างครับเกมนี้ก็ดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมก็อยากเพื่อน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 ๆมาลองเล่นกันดูได้นะครับผมกำลังหาเพื่อนเล่นกันอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ไปหาอาอาจจะไปเจอผมใน Discord ของ Developer กันได้นะครับว่าผมผมใช้ชื่อ ZFox ในนั้นนะครับผมแล้วก็เกมนี้ก็ค่อนข้างดูมีความความอนาคตอันไกลมากๆเลยพอควรเลยนี่ขนาดเวอร์ชันนี่ยังไปแค่ Early Access เนี่ยเกมมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีการใช้ สังเกตนะครับมันมีเรื่องของการใช้ tactic ต่างๆของการสู้รบใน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 น่านน้ำนะครับที่เอามาใช้ในในน่านอวกาศอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มีเรื่องของ Electronic Warfare หรือ E-War นะครับผมในเรื่องของการใช้ jammer อะไรพวกนี้นะครับผมพวกนี้อุปกรณ์ต่างๆก็ ที่สามารถติดในยานเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆลองไปซื้อเอ่อลองไปซื้อเกมนี้กันได้ผมไม่ได้คอมมิชชั่นอะไรนะครับผมเกมนี้มันราคาประมาณไม่ถึงสามร้อยบาทนะประมาณสองร้อยกว่าๆนะครับผมก็ ไม่ได้แพงมากนะครับผมแล้วก็สนับสนุนกันได้นะครับผมยังไงก็เกมนี้ฝากมากๆเลย เกมนี้ผมชอบมากๆแล้วก็มีความสมจริงระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่สมจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของกลศาสตร์อวกาศซะทีเดียวแต่ว่าอย่างน้อยก็มีอะไรที่แบบเฮ้ยผมชอบในในส่วนนี้แล้วก็อยากหาเพื่อนๆมาเล่นกันได้มาเล่นกับผมดูด้วยนะครับผมเล่นสนุกขำๆอะไรอย่างนี้กันนะครับผมยังไงก็ สำหรับวิดีโอวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมกันนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม